โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีซาวีดาท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยละกันนะครับในคลิปนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์ map Fisch นะครับจะเป็นสคริปต์ฟรีที่มี key นั่นเองนะครับผมซึ่งในส่วนของการหา key ผมก็อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะครับเมื่อท่านผู้ชม run สคริปต์มามันก็จะให้หา key แบบนี้ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ get key ด้านล่างนะครับแล้วก็เข้าไปที่ Google Chrome นะครับหลังจากนั้นก็นำลิงก์ key ไปวางนะครับผมมันก็จะมีให้เลือกนะครับเป็นลิงก์ Vortice กับ Loot Lab นั่นเองนะครับผมแนะนำให้ท่านผู้ชมเลือกเป็น Loot Lab นะครับเพราะว่าการหา key เนี่ยมันจะลักษณะคล้ายๆกับหา key ตัวรันเดลต้าเลยนั่นเองนะครับเมื่อท่านผู้ชมเข้าเว็บแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมกดไปที่ Start ปุ่มสีเขียวนั่นเองนะครับผมก็อาจจะมีโฆษณาแทรกขึ้นมานิดหน่อยนะครับก็ให้ท่านผู้ชมปิดโฆษณาไปนะครับเมื่อมันถึงหน้านี้นะครับผมให้ท่านผู้ชมกดทำตามขั้นตอนของมันนะครับผมแล้วก็รอให้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นติ๊กถูกสีเขียวนะครับหลังจากที่เป็นติ๊กถูกสีเขียวเสร็จแล้วก็ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ unlock content ตรงนี้นะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมนะครับทำวนไปแบบนี้นะครับจำนวน สอง รอบนะครับเมื่อท่านผู้ชมทำครบ สอง รอบแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีปุ่มสีฟ้าด้านล่างนะครับที่มันเขียนว่า get a new key นะครับก็ให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปแล้วมันก็จะมีขึ้น key เรามาแบบนี้นะครับก็ให้ท่านผู้ชมกดคัดลอก key แล้วก็นำไปวางในส่วนของตัวสคริปต์ได้เลยนะครับซึ่งที่ผมสอนในรอบนี้เนี่ยนะครับผมสามารถทำตามได้ทั้งในโทรศัพท์แล้วก็ในคอมเลยนั่นเองนะครับผมแต่อันนี้ผมยกตัวอย่างในคอมให้ดูนะครับนี่นะผมก็นำ key มาวางในช่องตรงนี้นะครับผมแล้วก็กด enter key ไปนะครับหลังจากนั้นก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวหน้าต่างสคริปต์มันก็จะเด้งขึ้นมานั่นเองนะครับผมก็สคริปต์ในวันนี้นะครับผมก็จะมีชื่อว่า Alchemy Hub นะครับผมเมนูฟังก์ชันเนี่ยนะครับเยอะมากๆนะครับถ้าจะให้ผมอธิบายให้หมดเนี่ยนะบอกเลยนะว่าคลิปอาจจะถึง สิบ นาทีได้เลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปไวๆเลยแล้วกันนะครับเมนูแรกเนี่ยนะครับมันจะเกี่ยวกับการตกปลาอัตโนมัตินะครับผมจะมีการขายปลานะครับมี status zone บอกนะว่า event zone ไหนเกิดอะไรประมาณนี้นะครับผมเมนูที่สองนะครับจะเป็น automatic นะครับผมสิ่งที่สคริปต์นี้เพิ่มมาใหม่เนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ automatic ไปโลกสองนั่นเองนะครับผมมันก็จะทำการตีบอสอะไรทั้งหมดเนี่ยนะครับให้เราแบบอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคลิปตอนที่ผมเล่นหลังไมค์นะครับผมอันนี้ผมก็จะไปในส่วนของโลกสองนะครับก็กดเปิดในส่วนของ automatic ไปโลกสองได้เลยนะครับผมก็เงื่อนไขนะครับผมต้องเวลสองร้อยห้าสิบขึ้นไปนะครับนี่นะครับผมก็ตามที่ผมบอกไปเลยนะครับว่าสคริปต์ตัวนี้นะครับมันจะทำให้ผมแบบทุกอย่างเลยนะครับสังเกตเลือดบอสนะครับเลือดของบอสก็จะลดเรื่อยๆนั่นเองนะครับเมื่อตีบอสเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมมันก็จะมี cutscene ขึ้นมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมรอสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วมันก็จะทำการ warp ไปที่โลกสองให้เราแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมเมื่อท่านผู้ชมมาโลกสองเนี่ยนะครับท่านผู้ชมอาจจะต้อง run สคริปต์ใหม่นั่นเองนะครับผมก็สามารถใช้ key เดิมที่เราเคยหาได้เลยนะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลองตกปลาอัตโนมัติให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับก่อนแรกก็มาที่หน้าเมนูแรกนะครับก็คือเมนู General แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับผมกดติ๊กเปิด สี่ อันนั่นเองนะครับผมนี่นะครับกดติ๊กไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะถือเบ็ดให้เราแล้วครับผมแล้วก็จะทำการตกปลาให้เราอัตโนมัติแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมก็ท่านผู้ชมสามารถปล่อย เอ เอฟ เค ให้มันทำการตกปลาให้เราอัตโนมัติได้เลยนะครับผมก็ไม่โดนเตะแล้วก็ไม่โดนแบนด้วยนั่นเองนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผมเจอกันครับ